แม่อยากลองอ่ะ
ไม่เอา
เอาสองอัน
ไว้ค่อยทำให้กินเดี๋ยวโชว์ซีมือให้ดู เอาปลาร้าจัดเลย <laughs> เดี๋ยวเขาโชว์ซีมือทำให้ดูดิ อันนี้เขาสลาวเขาเอิญมามังกวาง
อันนี้อันนี้ไส้หมู
ใส่หมูเลยนี่ใส่หมู
เออก็ยัดยัดไส้หมู
อ๋ออันนี้เขา
ยัดไส้หมู
อ๋ออันนี้เขาจัดไส้หมูอ๋อ ครับน่ากินหลายครับเนี่ยครับ
อันนี้เราเอาก่อน
ว้าว เอาแค่นั้นพอก่อนบ่มีตังค์แล้ว ตอนนี้ค่อยก็อยู่ที่รังสิตนะครับทุกคนครับ บอกเลยว่าอยู่ที่รังสิต ดูทางรถเขานะครับแสงไฟสีสดใสเลยครับทุกคนครับว้าว นี่ เขาแต่งหลอดไฟสวยงามครับอยู่เมืองไทยครับทุกคนครับอันนี้ก็คือเป็นเส้นเส้นทาง รังสิตนะครับหรือว่าเส้นทางใหญ่ครับทุกคนครับ เนี่ย เขาวางหลอดไฟแบบ ยาวเลยทุกคนครับนี่เห็นบอก บอกเลยว่าขนาดกลางคืนครับนี่ครับสว่างครับ หุ่งเรื่องครับเป็นสีทองเลยทุกคนครับ ว้าว นี่เห็นบอกอันนี้เราก็อยู่ตรงที่ ซอยสิบสองรังสิตนะครับอยู่ตรงที่ตลาดสองร้อยปีนะครับแต่ว่า ค่อยยังไม่รู้ว่ามันเป็นตลาดอีหยังครับทุกคนครับ มันเป็นตลาดสองร้อยปีนะครับ เป็นเป็นหมู่บ้านนะครับไป เดี๋ยวเราไปทางนี้กันทุกคนครับนี่เป็นน้ำนะวันนี้ฝนตกด้วยนะครับบรรยากาศทุกคนครับ ถ้าผู้ใดเคยมาแถวนี้ก็ลองเม่นหรือว่ามาบอกคอยใดนะครับรังสิตมันมีหยังแบบน่ากินนะครับทุกคนครับ แล้วคอยจะพาทุกคนเดินเข้าไปเบื้องข้างในครับ
เดินไปนี่ก่อน
เดินเข้าทางนี้เลย เนี่ยครับขายหวยเลยครับทุกคนครับมีขายลอตเตอรี่ครับ บอกเลยว่าขายของก็หลายครับ อันนี้มันเป็นตลาดสองร้อยปี อันนี้เหรอมันเป็นตลาดสองร้อยปี มันเป็นยังไงตลาดหรือมันเป็นหมู่บ้านด้วย
อืมหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านด้วย
อ๋อเหรอ นี่ครับ ก็ของขายหลายครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเดินหรือว่าย่างเข้าไปเบิ่งก่อนครับน่าจะวันนี้น่าจะกลับลึกๆนิดนึงครับทุกคนครับ นี่มีของขายครับทุเรียนนะครับบ่แพงครับทุกคนครับโลละร้อยยี่สิบบาทเองครับ นี่ครับบ่แพงครับ ครับโอ้ไก่ทอดนะครับ ร้านผัดกะเพราทุกคนครับ นี่ครับโอ้ ก็ดูแล้วก็น่าเลินเหมือนกัน
เดินตรงนู้น
ก็เลินมาทางนี้ก่อนเดินเข้ามาเบื้องทางนี้ก่อน
มันก็เข้าในหมู่บ้านแล้วไง
อ๋ออันนี้ก็คือเข้ามา เข้ามาในหมู่บ้านเลยโอ้ไป อันนี้มันเป็น บิ๊กซีนะครับทุกคนครับเป็นห้างบิ๊กซีนะ ดูหน้าห้างบิ๊กซีมีตู้ธนาคารเต็มเลยทุกคนครับ โอ้นี่ครับของขายหลากหลายทุกคนครับ อยู่แถวนี้มีแต่ของขายครับ แต่ว่าเฮายังไม่ฮู้ว่ามันเป็นจุดตลาดใหญ่ๆอยู่ติเลยเฮาไปฮู้เนาะ
โอ้โห
บ่ฮู้นะ
บ่เคยมา
ครับ มันก็จะมีแต่ของขายนะครับ ที่แบบเดินเข้าไปข้างในเลยครับทุกคนครับ
ไปเดินข้างนอกกัน
เดี๋ยวเราจะไปเดินข้างนอกกันครับทุกคนครับ
มีของกินเยอะ
ไปเลยครับโอ้นี่ครับของขายครับทุกคนครับ ไก่ทอดครับว้าวอยู่เมืองไทยนี่ เขาจะชอบกินไก่ทอดนะครับหรือมักกินหลายครับ อยู่บ้านคอยนี่บอกเลยว่าไก่ทอดนี่บ่เคยเห็นครับแล้วก็บ่เคยเลยกินครับอยู่ทางบ้านของน้องบ่าวเลยครับ นี่เลยครับ อาหารการกินนี่หลากหลายดีครับอยู่เมืองไทยครับแล้วก็เป็นอาหารหรือเมนูอย่างแล้วแต่นะครับอยู่เมืองไทยนะครับร้านค้านะครับ เขาก็จะติดเป็นป้ายราคาบอกชัดเจนนะครับมันจะบ่เหมือนอยู่ทางบ้านของน้องบ่าวนะครับ หรือว่าอยู่ในตัวเมืองก็แล้วแต่นะครับก็จะบ่มี เป็นอ่าป้ายราคาบอกเลยครับแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่คือเป็นป้ายราคาบอกเต็มเลยครับ นี่ กินขนมนี่
กินอะไร
โอ้ยโอ้ยนี่นี่
กินอะไร
อยากกินอันนี้
ไหน ขนมต้ม
อ่าขนมต้ม ชอบกินนี้ กล่องหนึ่ง กล่องละสามสิบบาท
อันนี้กินไหม
ไม่ไม่เอาอันนี้ เดี๋ยวขนมครับขนมไทยนะครับ เขาแปรฟันแบบ เป็นของกินได้อย่างครับ น่ากินครับ มีแต่ของน่ากินครับ เนี่ยขนาดเป็นมะอึกนะครับเรือเป็นฟักทองนะครับเขามาแปรรูปนะครับ
อันนี้ขนมหม้อแกง
แล้วแต่เธอ มีหลายอย่างครับมีเป็นขนมกะทิอย่างเลยนะครับเป็นขนมไทยหลากหลายครับ ปัจจุบันคอยนี่หากินแนวนี้บ่มีครับทุกคนครับ นี่ก็อร่อยครับอันนี้ก็มากครับ เนี่ยขนมนะครับ อยู่บ้านคอยนี่มีแต่เป็นข้าวต้มมัดนะครับถ้าเป็นขนมแนวนี้จะบ่มีครับทุกคนครับ แปรรูปออกมาหลายครับมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ
เอาอะไรอีกไหม
พอแค่นี้นะครับสองอัน บ่มีตังครับ เออ อ่า ของกินอยู่เมืองไทยหลากหลายนะครับบอกเลยว่าร้านค้าร้านเล็กๆร้านแบบนี้แล้วแต่หรือว่าร้านแบบนี้หรือว่าร้านแบบนี้นะครับอยู่เมืองไทยนี่เขาจะมีป้ายราคาบอกนะครับนี่ครับ บอกแพงครับบอกชัดเจนนะครับบ่เหมือนอยู่ที่ประเทศลาวนะครับถ้าอยู่ที่ประเทศลาวนี่เป็นป้ายราคานี่บ่มีครับเพราะว่าเราจะเข้ากินนี่ยังแล้วแต่นะเราก็กลัวแพงแม่นบ่ครับ เราต้องเอาราคามาก่อนเราจะซื้อแม่นบ่ครับ ถ้าอยู่ทางบ้านของน้องนะเนาะ เขาว่าจะกินนี่ก็คือ
ได้มาแล้วค่ะ
เป็นป้ายราคาในชอกยาอีดีครับมันบ่มีครับมากินก่อนเอาอันเป็นก้อนๆมามันบ่มีไม้จิ้มบ่ อันนี้หยิบเอาอะไรมาจิ้มจิ้มเขามือมีผม นี่ครับทุกคนครับน่ากินหลายครับมาแล้วครับ แกเลยเธอ ป้อนดิ อืมอร่อย เดี๋ยวเราก็จะเดินฝั่งนู้นกันนะครับทุกคนครับ เมื่อกี้ เดินผ่านมาเห็นอันนี้นะครับก็เลยแบบน่ากินนะครับ เขาชอบกินอย่างนี้ครับ จากไม่ชื่อขนมอะไรไม่รู้
ขนมต้ม
เหรอ รู้แต่ว่าเขาเอามาเป้านี้มาโรยใส่หน้าด้วย มันจะหนึบหนึบหวานนะทุกคนครับ
อยากกินไก่ทอดอ่ะ
ผมมีตังค์ให้กินแล้ว อยู่เมืองไทยนี้ป้ายราคานี้เขาบอกนะ ตั้งติดใช้ทุกร้านเลยเนาะ
ใช่
ร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่นะครับขนาดเป็นร้านแบบย่อมย่อมเป็นร้านรถเข็นแบบนี้นะ ถ้าอยู่เมืองไทยนะครับเขาติดนะครับ ติดป้ายราคาบอกหมดเลยนะ อยู่ที่ประเทศลาวนี่จะไม่มีเลยนะครับ ถ้าทุกคนที่ไปเที่ยวลาวนะ หรือไปเที่ยวแถวเวียงจันทน์นะครับลองสังเกตดูได้ครับเป็นป้ายราคาไม่มีเลย
อุ้ยทางนี้ขายเยอะขายของเยอะทางเนี้ย
ใช่ขายของเยอะมากนี่คนนั่งกินได้มีนะ เธอรู้ไหม อยู่ทางบ้านเขาอ่ะเขาเป็นร้านค้าแบบนี้นะครับเขาไม่มีป้ายราคาบอกนะ
เหรอ
ใช่มีแต่บ้านเธอนี่แหละ
กินไหม
เพราะว่าคำว่าบอกก็คือแบบว่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าใช่ไหม
กินไหม
อืม ร้านทุเรียนร้านใหญ่ๆครับทุกคนครับ อันนี้ก็เป็นร้านขนมหวานครับทุกคนครับ อืม อืม ร้านอาหารการกินหลากหลายครับ บอกว่าได้ว่ามีแต่อาหารการกินแบบน่ากินครับทุกคนครับ อยู่รังสิตครับ ผู้สาวรังสิตก็งามครับทุกคนครับโอ้ย สวยงามหลายครับ อาหารการกินอยู่เมืองไทยครับหลากหลายครับ ก็จะไม่ซ้ำกันเลยครับ ผมเคยดูช่อง YouTube คนดังนะครับ ที่เขาไปเที่ยวลาวนะครับหรือว่าคนลาวเขารีวิวแล้วแต่นะครับ เป็นอาหารการกินอย่างแล้วแต่นะครับ ส่วนมากจะซ้ำกันหมดเลยนะครับอยู่ที่เมืองลาวครับ แต่นี้อยู่เมืองไทยนี้ผมเดินมาแบบนี้นะครับ ยังไม่แม่บ้าจะเห็นซ้ำกันเลยนะครับ ก็ต่างคนต่างขาย หลายแบบหลายแนวไปนะครับ แปลว่าหลายคนที่มีสูตรนะครับแต่ว่ามันบ่ซ้ำกันครับทุกคนครับนี่ครับ อาหารการกินนะครับบอกเลยว่าหลากหลายดีครับ ยาวเลยครับทุกคนครับยาวถึงนู่นนะครับ ตรงนี้มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยตรงที่สะพานลอยครับ นี่ครับทุกคนครับ อันนี้เป็นของย่างครับทุกคนครับเป็นไส้หมูย่างครับ เดี๋ยวเป็นเนื้อย่างครับ
สามชิ้นร้อยมีโปรแบบนี้ด้วยว่ะ
รอ รอ ไป น่ากินครับ ก็ตกอยู่ชิ้นละสามสิบห้าบาท มันก็ดูไม่แพงนะ คันว่าอยู่บ้านเขานี้ ร้อยหนึ่งนี้เป็นเงินทางบ้านนะประมาณเจ็ด หกสิบหกสิบกว่าพันกีบนะ
มังคุดโลละยี่สิบห้า
ก็จะไม่มีโอ้ถูกเนาะ ขายไม่แพงมาก นี่แหละครับเอาเลินมาเห็นหลายสิ่งหลายอย่างครับทุกคนครับอาหารการกินนะครับ แล้วก็สาวรังสิตก็ได้ครับแล้วก็สวยงามครับเนี่ย สถานที่จอดรถนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนครับถึงเมืองไทยนะครับโอ้อันนี้เป็นร้านส้มตำครับทุกคนครับ บอกครับน่ากินครับเนี่ยครับ ครับเป็นร้านส้มตำก็มีบอกชื่อบอกราคาไปเลยนะครับ ร้านลูกชิ้นก็เหมือนกันครับทุกคนครับ อืม อันนี้มันอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ เบิ้งครับอยู่เมืองอยู่เมืองไทยนี่ครับ
ไม่เคยกินอ่ะ
แสงไฟหุงสว่างดีครับ
ไม่เคยกิน
อะไรไอติม
ไอติมนี้
สิบห้าบาทนะก็แพงอยู่นะ
ไม่เคยกิน
สิบห้าบาทเลยนะแพงครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถกลับกันนะครับคนครับ ครับ ของขายหลากหลายนะครับแต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่ของทอดอีกยังกลายมันนะครับแต่ว่ามันก็ซ้ำกันนะครับ ของขายอยู่เมืองไทยนี่หลากหลายดีครับของกินครับ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ทุกคนครับ นี่นะครับ อันนี้มันเป็นอะไรเป็นห้างรังสิตเหรอเตี้ย อันนี้เหรอเธอบอกว่ามันเป็นห้างรังสิต
ฟิวเจอร์รังสิตอยู่นู่น
อ๋อฟิวเจอร์รังสิตอยู่นู่นอ๋อ
นู่นเลย
อ๋อยังไกลไหม
ขึ้นสะพานไปขึ้น
เหรออ๋อเขาว่าเราจะขึ้นห้างล่ะขึ้นสะพานเนาะ ไปมันน่าจะหมดแล้ว
ไป
อยู่รังสิตนะครับทุกคนครับนี่เลยครับบรรยากาศกลางคืนนะครับอยู่รังสิตหรือว่าอยู่ เป็นตลาดสองร้อยปีนะครับ อยู่หน้าถนนใหญ่ครับทุกคนครับ
ชื่ออร่อยไหม
ไม่รู้เขาก็ไม่รู้รสชาติเขาก็ไม่เคยกินเหมือนกัน มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไอ ไอติมอ่ะ
เหมือนของแมคโดนัลด์ปะแมคโดนัลด์สิบบาทอะ
ไม่รู้จัก สิบสองบาทอันนี้แพงกว่าสามบาท
สิบสอง ถ้านี่สามบาทเอง
แมนเนี่ย เห็นบ่ครับ อยู่รังสิตนะครับผู้บ่าวร้ายครับอยู่อยู่รังสิตครับ วัยรุ่นร้ายครับ ผู้สาวก็ร้ายนะครับแต่ละพื้นที่แต่ละ จังหวัดหรือว่าแต่ละเขตนะครับอยู่เมืองไทยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ที่ผู้คนอาศัยอยู่นะครับ การใช้ชีวิตนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับก็ บางที่ก็มีวัยรุ่นหลายครับบางที่ก็มีนักท่องเที่ยวหลายครับอยู่เมืองไทยครับมันผสมผสานแบบนี้ครับเฮ็ดอีหยังขึ้นก็ได้ขายนะครับอยู่เมืองไทยครับ บอกเลยครับสุดยอดหลายครับ ผู้คนหลายนะครับแบบ มาเล่นเล่นนะครับหรือว่ามาเล่นดูอาหารการกินมาซื้อข้าวมาซื้อ ของนะครับหรือเป็นขนมขนมเรือเป็นของกับเขานะครับ อยู่เมืองไทยหลากหลายดีครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้หรือเป็นร้านน้ำปั่นนะครับ ใส่เป็นรถมาก็มีครับครับเรือขายเป็นไส้กรอบคนครับ โอ้โห นี่เลยครับทุกคนครับ แต่มีรถสวนด้วยนะที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะชวนเขากินหมูย่าง
อยากกินน่ะ
ก็แล้วแต่ค่ะเธอมีเงิน ถ้าเธอมีเธอก็ซื้อเขาว่ามีอะไรไป <laughs> อย่าถามตังค์ของเขาเขาว่ามีตังค์สักบาทแล้วช่วงนี้
เดี๋ยวตั้งออกแล้ว
<laughs> แล้วแต่เจ้าแล้ว อืม อ่าผู้สาวที่เลี้ยงหมูย่างนะครับทุกคนนะครับ บอกเลยว่าผู้บ่าวนี่บ่มีตังค์กินครับทุกคนครับ ให้ผู้สาวเลี้ยงครับทุกคนครับ อ่ามันจะชอบกินแบบ ย่างๆนะครับ แต่อยู่เมืองไทยนี่ของทอดนะครับเยอะหลายดีนะครับเรือเป็นหมูทอดไก่ทอดนะครับแต่ว่าจังหวัดคอยนี่บ่มีนะครับบ่มีทอดครับทุกคนครับ มีก็ย่างหรือว่าเป็นเนื้อปิ้งในอย่างนี้ครับ
หมดแล้วมั้ง
เธอก็จองคิวสิ เธอก็เลือกสินี่ครับน่ากินครับทุกคนครับเป็นหมูย่างครับ ย่างใส่ทานครับทุกคนครับเพราะว่าเราน่ากินหลายครับ แล้วก็หั่นหั่นเนี่ยครับน้ำส้มน้ำจิ้มนะครับ สามชิ้นร้อยทุกคนครับ
ร้อยสามห้า
ก็ถือว่า
สามห้าสามชิ้นร้อย
อืมครับก็ถือว่าลด
ดูมันน่ากิน
ลดราคาอยู่ครับ
ครับไส้พริกสิบบาท
มีเมิร์ดอัวเลยครับ อันนี้ถ้าเป็นภาษาไทยเขาเอิ้นว่าอย่างนี้ นะ เขาเอิ้นว่าอย่างนั้น
ไม่รู้จัก
ตัดคลิปเอาวิดีโอของผมก็ได้นะ
ใส่พริก
อัน
ถ่ายคลิปสั้น
<laughs>
อันอันนี้เขาเป็นภาษาลาวเขาเอิ้นว่ามะมะเอิดอัว คำเอิดอัวก็เป็นแบบมะเอิดยัดใส่อะ
แล้วสามารถจะอะไร
นี่ครับ ของย่างครับน่ากินครับโอ้หอมซุยๆครับ หอมมีเลยครับครับ
ใช่ไหมครับใช่ครับ
เอาเนี่ยค่ะ
ตอนนี้
ก็แล้วแต่แล้วแล้วเลี้ยงเลี้ยงผู้บ่าว
อยาก อันนี้ด้วยไหมอยากลองอ่ะ
แมว
เอาสองอัน
ไว้ค่อยทำให้กินเดี๋ยวโชว์ซีมือให้ดู เอาปลาร้าจัดเลย <laughs> เดี๋ยวเขาโชว์ซีมือทำให้ดูดิ อันนี้เขาสลาวเขาเอิญมามังเอิญว่า
อันนี้อันนี้ไส้หมู
ใส่หมูเลยนี่ใส่หมู
เออก็ยัดยัดไส้หมู
อ๋ออันนี้เขา
ยัดไส้หมู
อ๋ออันนี้เขาจัดใส่หมูอ๋อ ครับน่ากินหลายครับเนี่ยครับ
อันนี้เราเอาก่อน
ว้าว เอาแค่นั้นพอก่อนบ่มีตังค์แล้ว
ข้าว
เอาสองอัน
สาม
อ๋อ
เออ
โทษนะครับอันนี้
ค่ะค่ะ
ไปไปครับ
เอาสองอัน
อันนี้หกสิบห้า
มา ขนมไหมเขากินเขาหิวขนมอะ แกะแกะแค่นี้เอา
เท่าไหร่ครับเหลือยี่สิบบาทครับ
ขนมก็แสบนะครับขนมแสบไรดีครับทุกคนนะ
ไหนหันนี้ก็ได้
ซ้ำๆน่ากินครับ
แปดสิบบาทครับ
อืม
ได้เลยครับ ครับ จริงมีไส้ถั่วอยู่นะผมอยู่ ถ่ายถ่ายถ่ายไว้ก็ได้
ไม่ทันละ
<laughs> จริง
พ่อค้าขายของเก่งครับ <laughs> อยากออยให้ซื้ออีกแล้วครับทุกคนครับ ไปแล้วครับ
ถ่ายหายก็พอ
ขอบคุณครับ <laughs> ไป ก็ ผู้สาวฝากซื้อของกินครับทุกคนครับก็ได้ของกินมาแล้วนะ
อ่ะอยากกิน
เป็นหมูครับ เป็นหมูย่างครับ ก็ได้ของกินมาแล้ว แล้วผมสิขอกลับบ้านก่อนนะครับทุกคนครับขอลาไปก่อนนะครับ อยู่ตรงที่รังสิตสองร้อยปีครับ มา บายบายครับทุกคนครับ ไว้เจอกันนะครับคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตลงให้ใหม่ให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็คืออยู่ตรงที่ตลาดรังสิต
สองร้อยปี
สองร้อยปีนะครับก็บอกว่าสองร้อยปีมันมาแบบไหนนะครับทุกคนครับ ไปนะครับ